สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งแยกในนามเดิม ยังไงคะการแบ่งแยกในนามเดิม หมายความว่าโฉนดแปลงนี้ค่ะ นะคะ มีอยู่ทั้งหมดสิบไร่ นะคะ แต่เจ้าของเนี่ยเขาแบ่งขายให้เราห้าไร่ เพราะฉะนั้น เจ้าของต้องไปทำแบ่งแยกในนามเดิม คือในนามของเขา เขาเรียกการแบ่งแยกในนามเดิม นะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับการตกลงกันว่า ใครจะมันออกค่าใช้จ่ายในการแบ่งแยก เพราะเขาแบ่งขายให้เรา ส่วนมากก็จะเป็น คนขายจะเป็นคนออกค่าใช้จ่าย แต่อันนี้มันอยู่ที่การคุยว่าใครจะออก ค่าใช้จ่ายในการแบ่งแยกครั้งนี้นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าเขามี ยี่สิบห้า ไร่ แปลงที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะมี ยี่สิบห้า ไร่ เจ้าของเขาแบ่งขาย สิบเอ็ด ไร่ นะคะ ที่เหลือเขาจะเก็บเอาไว้ ก็ต้องแบ่งในนามเดิมของเจ้าของเก่า แบ่งได้ทั้งหมด เก้า ล็อก เพราะยังไม่เคยแบ่งมาเลย นะคะ เขาจะเก็บไว้ สอง ล็อก แปด ไร่กับ สี่ ไร่ ที่เหลือเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด ไร่เนี่ยเราซื้อมา เราก็มาแบ่งได้อีก เจ็ด ล็อก แบ่งแยกในนามเดิม เขาเรียกแบ่งแยกในนามเดิม เพราะโฉนดออกเขามาโอนให้เรา เพราะเราซื้อ สิบเอ็ด ไร่นี่ แต่เราพ่วงการแบ่งไปในครั้งนี้ท-, ทีเดียวเลย เขาเรียกแบ่งแยกในนามเดิมค่ะ ไวนะคะ ไวค่ะ แล้วเราเซฟค่าใช้จ่ายในการโอน เพราะว่าเราสามารถที่จะโอนจากเจ้าของเดิม ข้ามไปที่ลูกค้าได้เลย การแบ่งแยกในนามเดิม การทำธุรกิจด้านที่ดินแบ่งขายที่ดินจัดสรรพวกนี้นะคะ งานทุกประเภทค่ะ งานทุกประเภทเนี่ย มันจะมีเขาเรียกแรงกดดัน แรงกดดัน เราทำงานใหญ่ เราต้อง มีรองรับ เขาเรียกรองรับแรงกดดันได้มากแค่ไหน เงินเนี่ย เงินเนี่ยส่วนมาก ส่วนมากเงินเนี่ยนะคะ มันชอบอยู่กับคนที่รองรับแรงกดดันได้มาก ชอบทำงานยากๆนะคะ งานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันเป็นงานที่ทำยาก แต่ทำแล้วได้ผลตอบรับ ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะทำงานด้านนี้ ต้องรองรับแรงกดดันได้มาก ทำงานทุกประเภทมีปัญหาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นนักแก้ปัญหา นักแก้ปัญหาค่ะ เราเป็นนักแก้ปัญหา เงินชอบอยู่กันพวกเนี้ย นักแก้ปัญหาพวกเนี้ย ทีนี้ว่าเวลาเราไปยื่นแบ่งแยกในนามเดิมเนี่ย นะคะ พนักงานที่ดินเขาจะแจ้งให้เจ้าของที่ทราบว่า คุณป้าแบ่งเก้าล็อกเนี่ยเต็มแล้วคุณป้าแบ่งไม่ได้นะคะ ต้องรออีกสามปีถึงจะแบ่งได้ เขามีหน้าที่จะจะแจ้งค่ะเขาเป็นพนักงาน พอเขาแจ้งเสร็จคุณป้าเนี่ยก็ตกใจแล้วอุ้ยแบ่งให้เราหมดเลยแล้วเราเขาจะแบ่งไม่ได้เราก็ต้องแจ้งคุณป้าทราบว่า คุณป้าที่แบ่งแยกมาแล้วเนี่ยคุณป้าโอนให้เราหมดเลยเหลือคุณป้าแปลงเดียวคุณป้าสามารถแบ่งได้หรือว่าคุณป้าอยากกลัวมีปัญหาไอ้ที่เหลือคุณป้าก็แบ่งให้ลูกแล้วลูกก็จะได้ไปทำการแบ่งแยกอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะปัญหาเนี่ยมันมีไว้แก้ นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นนักแก้ปัญหา แบ่งเก้าล็อกไปแล้ว แต่ยังไม่ได้โอนเป็นชื่อใครเลย ยังเป็นชื่อเราอยู่ อีกสามปีเราจะแบ่งแบ่งไม่ได้นะคะ เพราะยังเป็นชื่อเราอยู่ แต่อันเนี้ยคุณป้าเขาแบ่งให้เราเนี่ยแบ่งขายเพราะฉะนั้นพอโฉนดออกเขาก็โอนให้เรา ที่เหลือคุณป้าแบ่งได้อยู่แล้วค่ะ นะคะกฎหมาย กฎหมายเราต้องศึกษากฎหมายให้ลึกซึ้งใน ในขั้นตอนในวิธีการทำงานประเภทไหนเราต้องศึกษากฎหมายของงานประเภทนั้นนะคะ ปัญหามีไว้แก้ค่ะเราอย่าท้อท้อเขามีไว้ให้ลิงถือถูกไหมคะพูดตลกหน่อยท้อเขามีไว้ลิงถือแต่เราเป็นคนค่ะเราชอบออกนอก comfort zone comfort zone น่ะนะคะ เราออกมาเนี่ยเรามาหาประสบการณ์ นะคะเรามาหาประสบการณ์เรามาหาความรู้เงินมันจะหลั่งไหลเข้ามาค่ะ ขอให้ทุกท่านที่คิดจะทำนะคะงานประเภทอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับการแบ่งแยกที่ดินขายขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะอย่าท้ออย่าถอยนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบุญนำค้าที่ดินค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะ จะได้ ได้ความรู้เกี่ยวกับที่ดินนะคะจากประสบการณ์จริงของบุญนำค้าที่ดินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี